สวัสดีค่ะ เก้าโมงสี่สิบนาทีวันนี้ เช้าได้งานฉีดยาไปแล้วเพราะก่อนห่อมะม่วงวันนี้ห่อแปลงบัวประจัน ฉีดยาไปแล้วก็ลมโกกแห้งแล้วแหละเดี๋ยวก็ห่อได้แล้ว ก็เมื่อวานไม่สบายบางวันนะก็เป็นวันของเราที่ไม่สดใสก็มีอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยป่วยไม่สบายอื่นปวดหัวตัวเย็นถ่ายท้องสามครั้ง แล้วก็ไป ห่อมะม่วงทางพี่ซีเนาะแดดก็ร้อนเนาะระ ระดับแดดก็ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ย โอ้โหมันระอุยังไงมันเราก็ไม่ดี บอกเพื่อนนั้นดูฉันด้วยแล้วกันนะก็กลัวไงแดดร้อนๆแล้วเราก็กลัวแบบว่าไงความดันเราสูงหรือเปล่ามันไม่ดีเลยเนาะก็กลับมาบ้านพอดีตายอยู่ก็ทำงานทนทำจนเย็นหกโมงเย็นกว่ากลับมาเจอตายบ่อยนู่เอาข้าวจานน้ำให้แม่ กินทีแม่ไม่ค่อยดีว่างี้ ลูกก็ทำให้ค่อยชั่วหน่อยก็กินข้าวกินปลานอนไปตื่นมายัน ห้าทุ่มเที่ยงคืนยังไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องยังไม่เบาเลย ก็กลัวเรื่องความดันอย่างเดียวแหละเอ๊ะมันเป็นนานจังเนาะ ก็นู้นเลยยันตีห้าเนี่ยดูๆเออเป็นนิดๆหน่อยๆโอ้โหฝ่าจะขายเนาะฝ่าจะขายถ้าไม่ขายเนี่ย เราก็ก็คงป่วยมันเป็นอะไรของมันไม่รู้เนาะร่างกายบางวันเอาจริง จ้ะแต่วันนี้ก็โอเคทำงานได้แต่เช้าแล้ว ถ้าวันไหนวันวันสดใสเราก็ยังไปต่องานตัวเองได้เนาะ สู้ต่อไปข้างบ้านก็มีตายนะคะเป็นมะเร็งสมองเป็น ญาติทางเพี่อนนั้นเมื่อคืนเข้าไปฟังพระคนเดียวความตายก็ ทุกคนนะต้องเจอทุกคนแหละเออเราก็เลือกอย่างเดียวอย่างเมื่อวานก็โอ้โหพอจะข้ามความตายบอกไว้เลยว่ามันจะตายไงไม่รู้แต่เราเองอะก็สู้กับมันนะเนาะจริงๆอะคนที่จะตายจริงๆอะมันมันก็ต้องหนักหน้าสักกันน่ะแต่เราก็ <laughs> ไม่ประมาทหรอกความตายนะไม่ใช่ว่ากลัวหรอกแต่ก็เป็นไรก็ต้อง ต้องหาหมอจ้ะ โอเคนะคะพี่ๆแล้วก็ลุงเนาะ อ่าไม่ได้ตอบเรื่องอืม ลุงก็ส่งวิดีโอมาไม่สบายแต่ก็ฟังแต่ไม่มีกระจิตกระใจตอบอะไรวันนี้ดีนะคะขอพี่ๆทุกคนโชคดีในระหว่างวันทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีค่ะ